คือมาทวงถามที่เคยเขาได้ประชุมกันไปแล้ว ได้คำตอบที่แบบ ไม่พึงพอใจเลยอะค่ะ
เขาประชุมกันยังไงเนี่ย
เขาประชุมกันยังไงคืออย่า
กลายเป็นคุ้มครองผู้บริโภคเฉพาะชาวมุสลิม
ค่ะกลายเป็น เกี่ยวกับมุสลิมอย่างเดียวเลย แล้วคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศอะคนไทยพุทธคนไทยต่างชาติต่างศาสนาที่อยู่ในเมืองไทยไม่มีจะไม่คุ้มครองเลยเหรอคะ เพราะที่เรามาวันนี้ เรามาขอความยุติธรรมขอความเป็นธรรมให้กับคนไทยคนส่วนใหญ่ของประเทศ ขอให้เรื่องที่ประชุมไปขอให้ตอบประเด็นด้วยค่ะ เราต้องการตอบประเด็น ให้ถูกต้องค่ะ เรามาทวงถาม เป็นความเป็นธรรมให้กับคนไทยผู้คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ การคุ้มครองเกี่ยวกับ ฮาลาลน่ะ จะคุ้มครอง ศาสนาอิสลามอย่างเดียวเหรอคะแล้วคนไทยพุทธคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศอะแล้วศาสนาอื่นประเทศไทยมี5 ศาสนาทำไมต้องคุ้มครองศาสนาเดียวอีก4 ศาสนาไม่มีความหมายหรือไงไม่มีคุณค่าหรือไงเป็นคนเหมือนกันกินเหมือนกันใช้เงินจ่ายเงินเหมือนกันนะคะ
จ่ายเสียภาษีเหมือนกันด้วย
เสียภาษีเหมือนกัน
เยอะกว่าอิสลาม
จ่ายเยอะด้วยเพราะว่า 95% อ่ะอิสลามมีแค่ 5% คุ้มครองเขาอย่างเดียวให้เขามีแต่รายได้อย่างเดียวดีอย่างเดียว
ครับ
พวกเราโดนเอาเสียโดนเขาเอาเปรียบเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
เอาเปรียบ
เราต้องการให้เท่าเทียมกันค่ะเท่าเทียมกันเสมอกันเลยค่ะอย่ามาเลือกข้างเลยนะคะ
ครับ
อย่าเลือกข้างนะคะ
อย่าเลือกข้างนะครับ
ค่ะ ขอให้คุ้มครองแบบเสมอกันไม่ใช่ให้คนไทยพุทธไปหาซื้อของอยากจะกินอะไร
ครับ
หาไอ้บอร์ดตาฮาลาลเนี่ยไม่มีเลยค่ะติดตาฮาลาลหมดทุกอย่าง เป็นแม่ครัวก็ซื้อกับข้าวแล้วก็มีแต่ตาฮาลาลทั้งนั้นเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ชาวบ้านภาคผู้หญิงนะครับเอาเชิญเลยนะครับแล้วเขาเสียใจนะครับทำไมคุ้มครองเฉพาะอิสลามครับ
ใช่วันนี้เราเสียใจมากที่ว่าทำไม
จึงมาขอความเป็นธรรม
คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เห็นอิสลามดีกว่าคนไทยหรืออย่างไร ทำไมไม่เห็นคนพุทธซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ เพราะฉะนั้นเรามาทวงถามว่าการที่ครั้งที่แล้วว่า ได้มีการประชุมกันเนี่ย เราอยากรู้ว่าบันทึกนั้นอะ
ประชุมอะไรกัน
ประชุมอะไรกันบ้าง เราอยากทราบช่วยนำออกมาแค่หน่อย เพื่อที่เราจะได้รู้ แล้วเราจะได้รู้ว่าไอคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนี้เขาคุ้มครองผู้อิสลามอย่างเดียว คุ้มครองบริษัทอิสลามอย่างเดียวหรือ ก็ขอฝากคณะกรรมการด้วย ให้ดูแลชาวพุทธทุกๆท่านด้วย